ครับพี่น้อง ของเซียนนาดีทุกคนนะครับก็สวัสดียามมื้อแลงนะครับเด้อมื้อนี้ ขณะนี้ก็เวลาสองทุ่มครับสองทุ่มกว่าๆก็ สิพามาตามตัวเลขแนวทางของ พ่อแต้มนะครับเด้อลาวพัฒนาของพ่อแต้มครับรอบนี้ก็ ลงกลางคืนครับเพราะว่ากลางช่วงกลางวันนี่บ่มีเวลานะครับ มีได้ลงแต่คลิปหนึ่งสองคลิปช่วงกลางคืนก็จะมาลงไว้แล้วก็ คืนเช้านะครับจังค่อยสิ โพสต์ลงให้พี่ให้น้องเฮาได้เบิ่งได้ชมไปนำกันครับสำหรับตัวเลข แนวทางลาวพัฒนาของพ่อแต้มนะครับเด้อ ครับก็มาเบิ่งมาชมไปนำกันครับ กินกาแฟสิหลับง่ายบ่น้อ คุณตาคุณยายรอบเดึกปาน กาแฟบ่ใส่น้ำตาลนะครับกาแฟ กาแฟดำครับ ครับ เอฟ ซี เห็นบ่เนาะครับแจ้งดี ชัดเจนดีบ่ครับ ถ้าบ่ชัดเจนก็ คอมเมนต์มาบอกนำได้เด้อผมสิได้บ่ นั่นครับสิบ่ได้ อัดคลิปเวลากลางคืนนะครับถ้ามันบ่ชัดเจนนะครับ ครับก็มาตามต่อของลาวพัฒนาของพ่อแต้มนำกันนะครับเด้อ มื้ออื่นครับเลขออก วันพุธครับ เอา โต๊ะเขียนกับโยกเยกโยกเยกอยู่มันวันพุธที่ยี่สิบแปดนะครับ มิยอ <coughs> กินข้าวแลงหัวก็แล้วครับ อาบน้ำหัวก็แล้วก็เลยมาลงเลขให้พี่ให้น้องเฮาเบิ่ง ย่านพี่น้องบ่เห็นตัวเลขของ แต่ละอาจารย์แต่ละสำนักก็มีผู้ เรียกร้องมาเด้อครับเด้อ บางท่านก็สิ เข้าใจนะครับ เอฟ ซี แต่ละ ท่านแต่ละอาจารย์เพิ่นก็อยากเบิ่งอยากชมไปนำกันครับ เพิ่นก็อยากเห็นตัวเลขรอบนี้สิมาตัวใดเนาะ ก็จังค่อยเบิ่งไปนำกันนะครับเด้อ สิมืดจักหน่อย ครับปรับเสียงใส่ <coughs> ลาวพัฒนา คุณ ยายสิเห็นบ่น้อคุณแม่คุณยายนี่ เห็นตัวเลขบ่เขียนกลางคืน ลาวพัฒนา ยามกลางเว้นออกไปอยู่น้ำสางครับออกไปอยู่น้ำสางเบิ่งสาง เป็นเฮ็ด สร้างฐานพระแม่ธรณีให้นะครับก็เลย ยากบ่มีเวลานะครับเลย บ่ได้ไปเฮ็ดคลิปเฮ็ดหยังก็มีแต่เพิ่นส่ง ตัวเลขมาให้นะครับมานำเสนออันนี้ก็พ่อแต้มเพิ่นก็ ส่งตัวเลขมาให้นะครับ วิ่งลูดบนล่างนะครับ วิ่ง ลูด บนล่าง สำหรับการเสี่ยงโชคนะครับการเสี่ยงโชคนี่ก็บ่แม่นว่าสิได้ ทุกคนนะครับ บางท่านก็ได้ตัวเลขมาแล้วก็ ขึ้นอยู่กับดวงวาสนานะครับ วิ่งที่สี่กับห้า ได้ตัวเลขมาแล้วลืมซื้อก็มีนะครับ ขนาดได้ตัวทนๆมาจังซี่ตรงๆมานี่ก็ลืมก็บ่มีก็คือ ความหมายก็คือว่าอยู่กับดวงกับวาสนานะครับเด้อแนวมัน บุญไผบุญมั่นนะครับ พี่น้องเฮาก็ได้มาเงินเทวดาเฮาก็กินกะท่านไปนำนะครับบ่แม่นว่าสิ เพิ่นให้มาทดลองใจเฮานำก็มีนะครับเด้อ สำหรับ ตัวเลข หรือเงินเทวดานะครับศูนย์หนึ่งสองครับชุดจับคู่ ของพ่อแต้มนะครับเด้อมาศูนย์ครับ หนึ่ง สองครับ สี่ ห้า หกเด้อครับเด้อปั่นเบิ่งเอาครับ ชุดจับคู่ของเพิ่นก็มีอยู่เก้าคู่คือเก่าครับ เรียกพ่อแต้ม สองสี่ สองสี่ สองห้า มืออื่นจักสิได้ไปสรุปนำ อาจารย์เพิ่นบ่ได้ไปสรุปก็บ่รู้เด้อครับเพราะว่างาน ธุระของผมก็ หลายนะครับ จักสิไปหยังแด่ เทิงไปสามเขาเทิงไปใส่ปุ๋ย ครับแล่นหน้าแล่นหลัง <laughs> หนึ่งสี่ครับอันนี้ เอา เขียนถือบ่ล่ะนี่แม่นโอ้ หนึ่งสี่ค่าตะโมไร หนึ่งสี่หนึ่งห้า หนึ่งหก ขอให้ปังๆเด้อพ่อแต้มรอบนี้ ให้พี่ให้น้องเฮาได้ถือไป ทวนหน้าทวนตาเด้อพ่อแต้มตัวเลขพ่อแต้ม ครับจังค่อยเบิ่งไล่ตรงนะครับผมเขียนอันนี้ผมเขียนให้ไป ถนัดของผมก่อนครับเพราะว่าผม มันกล่องมันมาขำดังครับ <laughs> เขียนบ่ถนัดครับต้องเอา ตัวเด่นของพ่อแต้มเป็นให้ตัวใดเนาะนี่เนี่ย โอ้ครับเห็นแล้วเห็นแล้วตัวเด่นพ่อแต้ม เอาเขียนให้ครบก่อน ศูนย์สี่ ศูนย์ห้า มื้ออื่นนี่ย่านได้ไปทำบุญอีกอยู่ครับ เดี๋ยวตัวเลขไป เว้าปู่ ให้เพิ่นซอย เอฟ ซี ของ เซียนนาดีครับให้เพิ่นซอยคือเก่าโอ้ปู่พระแม่ธรณี กับมื้ออื่นก็สิได้เลี้ยงพระแม่ธรณีครับเพราะว่าบาเพิ่นไว้แล้วบนเพิ่นไว้แล้วก็เฮาก็ต้องแก้นะครับ ส่วน แนวแก้ก็มี ของหวานนะครับของหวานผลไม้ รากไม้ มงคลนะครับเอามาไหว้เพิ่น คำหมากคำพูแล้วก็ขันหาครับ น้ำดื่มสะอาดน้ำดื่มสี่แก้ว น้ำหวานสี่แก้วก็ได้นะครับ ที่สำคัญก็คือธูปนะครับธูปเซียนนาดีจะจุดแค่สี่ดอกนะครับ บ่ บ่หาจะจำเป็นว่าหกดอกก็ได้เลยครับบ่เออ <coughs> สิบ บ่หาจะจำเป็นว่าสิบหกดอกก็ได้ครับเพราะว่า ความหมายก็ความหมายเดียวกันครับจุดสี่ดอกก็คือ บ่ายเพิ่นสี่ทิศนะครับ เชิญเพิ่นมาทั้งสี่ทิศแล้วก็มา รับขันหาน้ำเฮาแล้วก็จังค่อยไป เก้าเราเพิ่นเราให้เพิ่นมารับเอาผ้าหวาน ที่เฮา เว้าเพิ่นไว้นะครับเพิ่นซอยเหลือเฮามาอยู่ตลอดเฮาก็ต้อง ทำให้ได้ครับ เรื่องซ้ำนี่บ่ยากครับสำหรับเซียนนาดีการ แก้บนพระแม่ธรณีนั่นเป็นเรื่องประจำของเซียนนาดีอยู่แล้วนะครับเด้อ <coughs> ครับก็ให้ เอฟ ซี เฮาแคปหน้าจอไว้ก่อนครับ ผมจะบรรยายให้ที่หลังนะครับเด้อ สำหรับลาวพัฒนาครับวันพุธที่ยี่สิบแปดมิถุนายนสองพันห้าร้อยหกสิบหก วิ่งลูดบนล่างนะครับอ้าวลืมเขียนชื่อพ่อแต้มใส่ตัวนี้มั้ย ขออนุญาตเด้อพ่อแต้มครับ เอาไว้ข้างล่างนี่แหละครับ พ่อแต้ม ครับ ลาวพัฒนาพ่อแต้มนะครับเด้อเด้อ สอกระจางแล้วครับสอเดี๋ยวสิไป เหลี่ยมไม้แทงไม้มาเขียนนะครับเพราะมันมืด ครับบัดนี้แจ้งแล้วบัดนี้ <coughs> วิ่งลูดบนล่างที่สี่กับห้าครับ ชุดจับคู่ สองสี่ สองห้า สองหกนะครับเด้อ ส่วนตัวเด่นผม mark ไว้เรียบร้อยแล้วเด้อครับเด้อ ตัวเด่นขีดเส้นใต้สีแดง mark ไว้เรียบร้อยแล้วก็คือ หนึ่งสี่ หนึ่งห้า หนึ่งหก นาะครับอันนี้อ่านไปซื่อๆเด้ออันนี้อ่านส่วนตัว mark ไว้ เอฟ ซี คงสิเห็นกันทุกคนอยู่ครับ ศูนย์สี่ ศูนย์ห้า ศูนย์หกครับตัวเลขก็มีเก้าคู่แล้วครับ ครับก็ แคปหน้าจออีกรอบนึงครับ <coughs> ครับแคปหน้าจออีกรอบนึงแล้วก็ ครับถ่ายคลิปนี้เซียนนาดีก็ขออวยพรให้ เอฟ ซี ทุกผู้ทุกคนในรอบ มื้อนี้วันที่ยี่สิบเจ็ดนะครับยามมื้อแลง หลังจากกินข้าวแลงแล้วเซียนนาดีก็มาลงตัวเลขให้พี่ให้น้องเฮา ให้ได้เบิ่งได้ชมไปนำกันครับจะมีเวลาได้ทบทวนตัวเลขนะครับ ครับก็ขออวยพรให้ เอฟ ซี ทุกท่าน มีแต่ความสุข ความเจริญสุขภาพร่างกายแข็งแรงนะครับเด้อ แล้วก็ที่สำคัญก็คือ ให้โชคให้มันให้ถูกหวยนำไปนำกันนะครับรอบมื้ออื่นนะครับสองทุ่มครึ่ง โอไปเว้ามากก็เลี่ยนพันที่บัน ครับ สวัสดีครับ